เออ ขนาด กล้องบอกคือดวงความร้อน ขนาดหน่อยเนี่ย อ่ะชื้นเลยนะโอ้โหถ้าไม่ชื้นแล้ว
อัดวิดีโอไว้เลย
ความร้อน ใช่ตรงนี้ครับ
ถ้าไม่มีลมนี่มันก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ถ้าลมออกมันก็ขึ้นแล้วล่ะพี่ว่า
โอ้ ไม่ต้องใช้ลมแล้ว อ๋อเริ่มมันลดมันลดลง ถ้าไม่ใช้ลมมันจะลดลงหน่อย ไม่ใช้ลมนี่แหละมันจะแรงเลย
เอาเอา
ร้อนเลยเนี่ย
เอาลมออกแล้วใส่ใบอ้อยเลยป่ะ ไม่ได้ฉีดยาพี่ว่า
ใส่เลยเหรอพี่
ใส่เลย
เทแล้วเหรอพี่
เห็นเลยน้อง
เผื่อไว้สักครึ่งนึงก็ได้ เยอะไปหรือเปล่า
ไม่เยอะไป
ไม่เอาก้อนๆเหรอ
แยกแยก
ปุ้ม
อันนี้คือใบอ้อยนะครับ
แบบไม่ทันนะครับ
ได้เยอะเลย
ใบอ้อยก็ต้องมีใบอ้อย
มาโกเวทจุดจุดลม
จะติดจริงไหม
โอ้ โห โคตรแรง
ใส่อีกเพื่อน
พอละพอละ โอ้โห
โหแรงกว่าเมื่อกี้กับพี่
เห็นไหมใบอ้อยมันจะแรงจริง
เมื่อกี้ไม่ถึงนี่เลยอะ
มันอัดยาก
ใบอ้อยเชื้อเพลิงจะเยอะ
สูงอ่ะ
อืม
โอ้
อย่างนี้ ต้มไม้น้ำสบายเลย
มันนานด้วยนะขนาดเราอัดไม่แข็งนะนะ
ครับโอ้โหงาน
โอ้โหเริ่มจับเวลาแล้วพี่
จับเวลาในกล้องนะทีนี้
นี่พี่ก็จับในวิดีโอแล้ว หาขึ้นมา
อัดวันเดียวใช่ไหมเนี่ยอัดวันเดียวแล้วเราก็มาเทสใช่ไหมเนาะ
ครับ
มันมีความชื้น
วันเดียวเองพี่ เมื่อวานเนี้ย
เดี๋ยวนี้
ไฟมันสวย
แต่มันแรงกว่าชานอ้อยใช่ไหม
เริ่มหมดแล้วใบอ้อย เหลือกลุ่มสุดท้าย
คือ
อืมสีมันคนละอย่างกันเลยเนาะ สีแบบ
สีร้อนมากอะ อ่ะเอา
นี่อะไรเนี่ย ใบอ้อย
เอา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 พัดลมลงแล้วก็เอานี้ใส่ต่อเลย
ครับ เอ๊ะ
ครับ
จัดการ ไอ้ไอ้
อันนี้คือฟางข้าว
ฟาง
ได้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  เดี๋ยวต้องถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวก็ลองชานอ้อยอีกทีหนึ่ง เพราะไม่ได้ใส่ตั้งแต่ต้นไม่ได้ดูตั้งแต่ต้น
อันนี้คือฟางข้าวนะครับ
เยอะๆเยอะ
มันไม่มีแล้ว
สติพูดมาได้เพื่อน
ถ้าร่อนนี้ได้เยอะเลยนะ
ฟางข้าวอันนี้
กินข้าวด้วย
อืม
พอละมั่งแค่ซับ
มีหมดแล้วพี่
นานๆนาน
อื้อหือ
ฟางข้าว
สู้เขาไม่ได้เลยพี่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็แรง
เจอใบอ้อยอะเนาะ
ครับใบอ้อยสุดยอดนะพี่
ใบอ้อยแล้วก็ฟาง
อ้อยนี่ผมว่า ตาลอ้อยใบอ้อยนี่ นะ ดีกว่า
โอ้ยผมก็ขึ้นกันนะนี่ ฟางข้าวของเรามันชื้นกันไปหรือเปล่าไม่รู้มันเกี่ยวใหม่ไง
แต่มันก็ขึ้นแล้วพี่
กล้องใหญ่ๆแล้ว
มันก็พอได้พี่ กำลัง ยอด เหมือนอยู่ในตู้อบ
โอ้ยตอนนี้
ยังไม่หมด
เดี๋ยวเรามันบอดก็ได้
เราหมดกัน
เก็บเก็บไว้ สามคอลเลกชัน
พอแล้ว ความจำเต็ม
พอละโอ้
ความจำเต็มพี่
เดี๋ยว save ไปให้
มันไหม้หมดเลยพี่เหลือกลุ่มกลางเนี่ย ก็เป็นเตาจิ้วมวนเมื่อวานอืม
แต่มันมันก็อยู่นานนะเนาะ
ครับ
ไม่ได้เลยได้
นั่นน่ะ
ร้อนเลยพี่
กล้องยังร้อนเลยอะ
ใช่พี่ ถ่ายใกล้ๆนี่ร้อนเลย
มีการจัง
มันต้องรู้ก็แต่งหนักอยู่เดียววะ
อันนี้สุดเลย
อ้าวแล้วไฟวอดแล้ว
อ้าวเจ๊ ดับก่อนไหมพี่
เฮ้ยไอวิทย์เอานั่นนะ
ตับก่อนก็ดี
นาฬิกาจับเวลา นาฬิกาจับเวลาอยู่ไหนอะพี่
อยู่หน้ารถอ่ะหน้ารถ
บนนาฬิกาจับเวลามา สี่ขีดนะพี่ อะไรนะ
ต้องเริ่มตั้งแต่เปิด power อ่ะ
อ้าว
อ่า
อ้าว
เริ่มละ
ลองมาผสมปูนมาผสมปูนกันก็ประมาณสามสิบห้าสิบกว่า
ใบไม้มันแห้งไง แห้งจริงๆอ่ะ ไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องเขี่ยหรอก
เยอะ
มันไม่เป็น
โอเค มันไม่สมบูรณ์
ไม่หมดเลย
อันนี้มันจะขึ้นสูงไหมเนี่ยเยอะ
หนึ่งนาทีพี่ ประมาณประมาณหนึ่งนาทีไม่สมบูรณ์แล้วนะ ประมาณหนึ่งนาทีพี่
ยังไหม้ไปหมดเลย
หมายถึงแบบไม่มีความร้อนเลยไม่สมบูรณ์
เดี๋ยว
โอ้โห
เดี๋ยวพี่
ถึงเนี่ยเลยอะ
ไม่ไปเผาหัวตัวเองไง
โหสูงจริงอ่ะ
ทำไมกูยกเนี้ยกูต้องอย่างเงี้ย นานจริงๆ
ตายเลยสามนาที สามที่สอง เพื่อนแบบล้อเล่นกัน อืม อยากรู้นะ สองนาที
เราเรียนแต่เช้านี้ มันไปเครื่องเครื่อง คาราบาว